เดี๋ยวมาดูผลงานนะเดี๋ยวมาดูผล วิ่งทั้งวันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมนะ
ไอ้พิกเลย
น้าท่อกับไตอาหมาน ไซส์ตัวเยอะเลยวันนี้นะครับ นี่ก็หนึ่งท่านนอน วิ่งตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนี้วิ่งแถวๆอยู่บางพระนะครับ ไซส์สวยเทียบอยู่ ไซส์สามนิ้วสี่นิ้วเทียบเลย ไซส์สามนิ้วสี่นิ้วเทียบเลย สำหรับคลิปเดี๋ยวรอ หนึ่งถึงสองวันเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาในการตัดนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้งานหมึกไม่ว่าจะเป็นแถว แสมสารก็ทัวร์หาอยู่นะครับ นะนะทุกท่านมาใหม่นะครับ วันนี้ก็เก็บเก็บไปหลายแต้มอยู่นะครับไซส์สวยๆเพียบ นะครับสวัสดีหลายท่านครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเงียบอยู่ พอสมควรนะครับ ของเขาจำได้ไหมครับใคร
มาเยอะเหรอ
มาแล้ว
กี่คนกี่คนกี่คนเหรอ
เขาเรียกอะไรเขาเลย <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปตัดคลิป พรุ่งนี้เย็นพรุ่งนี้เย็นน่าจะได้ปล่อยคลิปนะครับ แล้วก็สามสี่วันเดี๋ยวเรามี plan ขึ้นเหนือเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเกมพวกน้ำจืดที่เหนือกัน ผมแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไต๋แดนนะครับ
เล่นแคสวันนี้แคสชายฝั่งครับผมนะนะ พิมพ์แชทมาคุยกันได้นะครับ
ดูอีกแล้ว
ไม่โดน สวัสดีสิบคนดูครับ พิมพ์เข้ามาคุยทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าฝั่งแล้วกำลังเข้าฝั่งแล้ว แต้มอาจจะวันนี้ประมาณกี่ตัว
หกสิบกว่า
ประมาณประมาณหกสิบแต้ม
ถ้าไม่หกสิบก็ห้าสิบขึ้นอ่ะ
กับประมาณห้าสิบอัพนะครับหายคันเลยแหละเพราะว่าช่วงนี้ไปหาเล่นที่ไหนก็ยากอยู่นะครับเนาะหาเล่นตัวที่ไหนสมัยสารเรือไม่ออกหลายลำอย่างสายอุ้งสายอะไรก็ไม่ได้ออกกันเพราะว่าน้ำมันขุ่น นะครับแต่ฝั่งเนี้ยพอเล่นได้อยู่เราก็เลยสูบนี้เลย นะครับ ใกล้จะถึงแล้วลงเรือมาตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าแค่นี้ช่วงหกโมงเช้า เดี๋ยวสักครู่เราจะนับแต้มนะครับนับแต้มนับอะไรกัน
พูดถึงคิวคิวสายแดนเนี่ยจองนานนะครับ
คิวสายแดน
จองนานป่ะ
ผมครับผมผมบุ๊กหลายวันผมบุ๊กล่วงหน้าแต่ช่วงนี้ยังพอยังพอมีวันว่าง
ช่วงนี้นะ
อ่ามีสายแดนมีพอมีวันว่างอยู่นะครับทักเข้ามาได้ที่ สายแดนร่วมรัฐนะครับ ขึ้นเรือที่ไหนนะ บางพระ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางพระ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางพระนะครับ สามารถเข้ามา ลองเทสลองตกกันได้นะครับสนุกสนุก
ใส่เขาค่อนข้างเก่งหมายด้วยครับ ใช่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  นะ นะ ใช่ไม่มี
สวัสดีครับไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับอาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงช่วงนี้ เผชิญกับสวนแห้วหลายรอบ <laughs> พอเจอกับสวนแห้วผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแต่วันนี้มา เต็มๆเลยเอาให้หายคันเลย
ดูเยอะเนี่ย หอยพูดถึงเนี่ยหมายกับหอยเนี่ยต้องตอนเช้า
เออ
นะ
มาให้ดูหมายรอบข้างนะดูดูนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะลอยตรงนู้นก็เป็นเกาะลอยนะครับ ก็เป็นพวกกำหอยกำอะไร เรียบร้อยเป็นหนึ่งคนครับ เพลียเพลีย เก็บเพลีย ผลงานก็ดูยากญี่ปุ่น โอ้ยิงใหญ่ๆเลยโอ้โห
น้ำไม่ต้องกลับอ่ะ
เออ หมึกเราขังไว้นะครับหมึกเราขังไว้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนับแต้ม บนบก บนฝั่งผู้ผิด โอเคได้ไงผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงฝากเข้าไปดูในช่องเมียด่ายังมาอยู่นะครับจะตัดคลิปเต็มลงให้แล้วเจอกันครับผมครับ สวัสดีครับ